เราก็จะได้ไข่ดาวแบบยีๆแบบนี้นะ Bangkok Thailand น้ำมันเยอะไปก็ตักออกนะ ก็ อันนี้พริกกับกระเทียมจ้ะ ให้หอม อันนี้ปรุงรสเนาะ น้ำมันหอยซอสฝาเขียว น้ำตาลนิดหนึ่งรสดีนิดหนึ่ง ไข่ลง หน้าตาก็จะอย่างนี้ โอ้ยจุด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  จริงๆอ่ะปาริดาก็เคยเห็นผ่านตาเหมือนกันนะเมนูเนี้ย กะเพราไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะใส่หมูใส่อะไรด้วยเนาะแต่อันนี้คือ หมูละลายน้ำแข็งไม่ทันเพราะอยู่ในช่องแช่แข็งก็เลยแบบหิวข้าวอ่ะขอกินแบบนี้ไปก่อน หิวข้าวไม่รอ ละลายน้ำแข็งอ่ะ เพราะเนื้อสัตว์นี้จะอยู่ในช่องแช่แข็ง ลืมเอาออกมาไว้ในช่อง ธรรมดา ก็เลยเอากินแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวกินหมูตามทีหลัง เนาะ กินเมนูอื่นตามทีหลัง โอ้ยฉุนฉุนฉุน โอ้ยน่าอร่อยมากๆเลยเนี่ย เราไม่จำกัดเรื่องการกินเนาะ อะไรที่มันทำได้เร็ว ก็ทำกินไปก่อน อะไรทำง่ายก็กินไปก่อนเนาะ ของดีมีประโยชน์แหละไข่นี่นะ มากินกินพี่น้องร้องท้องไปก่อน ร้องท้องไปก่อนนี่ร้องท้องเลยนี่ <laughs> ใส่ กะเพราหลายๆ ถ้าได้ใส่หน่อไม้ดองไปอีกนี่พี่น้องเอ้ย สุดๆ ต้องปรุงอย่างระมัดระวังเนาะ น้ำมันก็เหมือนกันเพราะว่าที่ไข่มันมีน้ำมันอยู่แล้ว เค็มแก้ยาก ให้อ่อนเค็มเข้าไปแต่จริงๆคนทำอาหารบ่อยมันดูด้วยสายตามันก็รู้อยู่แล้วว่าอะไร จะเค็มไม่เค็ม ก็ทำเหมือน หมูผัดกะเพราทั่วไปนั่นแหละ แต่ละลายน้ำแข็งหมูไม่ทันมันยังเป็นน้ำแข็งแข็งโป๊กอยู่เลย ก็เลยกินไข่ไปก่อน เดี๋ยวกินกะเพราหมูตาม ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมด้วยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.